ไป พี่น้องมื้อนี้ควายขายดีพี่น้อง ก็ยังมีคือซื้อแม่ทิ้งลูกคือเก่าครับ ลูกนี่เขาสิขายตัวละประมาณ 2,500 ถึง 3,000 นี่พี่น้อง ครับแม่มันจอยๆเข้าไปหมดเลยตัวนี้ เวียดนามเอาไปหมดเลยครับทิ้งลูกเต็มรถบัดทีนี้มันสิมี พวกอ้ายเขาก็ซื้อเก็บไว้นั่นล่ะเก็บไว้เขาก็ไปต่อยอดคือกันนั่นล่ะครับ ไปเบิ่งบัดทีนี้เด้อไปเบิ่งคอก ไปตามมาพี่น้องครับ ผมเสือเลยว่าอุ้ยเผื่อออกมาถ่ายคอกงัวคอกควายคือผมเนี่ย กะ ตั้นนา บุ้ยขี้ฝุ่นไงกลุ่มเลยเว้ย เพราะนั่นนี่เป็นนัดสุดท้ายของเดือนนี่แหละพี่น้องที่ว่าก่อนสงกรานต์นะ งัวเนื้อยังขายได้คือเก่าพี่น้อง วัวเนื้อยังขายได้เหมือนเดิม อุ้ย ร้อนแห้งว่ะ ไป ตามมาตามมา อุ้ย กลัวเนี่ยแต่คอกแตกแต่มันนี่ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยตัวนี้
เขาบอกว่าบอกใครไหม
อันตรายอันตราย
เขาบ่ได้ว่าบอกใครได้อยู่ว่าเจ้าถามมันเองอยู่นอกผู้ใดใจบ่ใจ
รวมรวมปะ
ขายไฟนั่นไปบ่ได้ครับหนีจากนี้บ่ได้ว่าซื้อ
รวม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  บ่ค่อยแน่นปานใด
มันเฝ้าได้มันได้มันเฝ้าเพราะก็อยากเฝ้าหมดผู้ใดไงเอ้ยเดี๋ยวเอาตามใจพวกเจ้าเอาง้อควายออกมาก็ออกไปเลยง่ายดีที่สุดเลย
รวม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 
เร็วที่สุดพร้อม
คอกฝาก บ่ ปานใด รวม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  อันคอกเพชรบุรี รวมรวมพี่น้องครับเพราะว่ามันเขาหยุดกันนะ เทียมขึ้นงัวเลยไปขึ้นควายกันแล้วตอนนี้ เฮ้ย โอ้ยบางนี้คือ หลุดเร็วตัวนี้ รวมรวมมือนี่พี่น้องเด้อ บ่ค่อยแน่นปานใด
เอาลบเมื่อไหนเทื่อหนึ่ง
วันนี้มองเอาเงินได้นี่ มองรับเงินรับทอง มองเขาจ่ายเงินกัน เออดีแต่มันนี่เขาคดน้ำให้ มึงนี่มองจ่ายเงินในทองกันพี่น้องนี่เวียดนามมันซื้อมาเลยพี่น้องงอนยกตัวใหญ่ๆ พี่
นี่เอามาล่อนี่ Còn 34.000 nữa bán được mấy?
นี่ก็เลยก็ซื้อ ก็บ่ถือว่าหลายไปไหนพี่น้องครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าปกตินะ บ่แน่นนะ เวลานี่9 โมงแล้วมันกำลังเอาไล่งัวขึ้นรถกันพี่น้องครับ อ๋อเบิ่งเอาพี่น้องเด้อพุ่นนะ บ่ว่าหลายขี้ฝุ่นเขาปากครับ มันก็เหลือต้นหน่อยๆได้ล่ะ ต้นใหญ่มันก็เริ่มมันก็หมดแล้วเด้เริ่มหมดที่ไรเนี่ย นี่นิดหน่อยมันเอาไปนำมันนี่เห็นบ่เนี่ย นี่เอาไปนำพี่น้องเห็นบ่เนี่ย แต่ก่อนว่าเอาไปจังซี่ได้แต่นี่มันต้นใหญ่มันบ่มีแล้ว ต้นใหญ่หมดแล้วมันก็จะเอาไปหมดทุกอย่าง บัดน้อยน้อยแท้เขาเอาบ่ไปเพราะว่ามันไปเหยียบมันตายในรถ เอาดูเอาพี่น้องเด้อ ทีนี้เขากำลังเอางัวออกจากคอก เพราะว่าเตรียมขึ้นรถนะ นี่มัดไว้ต้นมะม่วง ไป ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม
จักตัวมาเห็นสองอ่ะ
ที่มันเขียนรหัสไว้ในหัวในข้างมันเพราะว่ามันพวกมันจะหูวัดของไผของมันนะ ของนี้คือของฝากเขาต้นละ20 บาท จันทร์อังคารหน้าบ่ต้องมาเด้อย่ามาเด้พี่น้องมาอย่าลงมาเด้ อยู่กับครอบครัวเจ้าของไป หมดเลยพี่น้องจอยก็ซื้อหมด พี่จอยเนี่ยก็เอาไปหมดเนี่ย
แอมเอ้ย